บ้านหัวหินเพื่อการลงทุนสวัสดีครับ วันนี้ ก็ได้มาพบกับลูกค้าอีกหนึ่งท่านที่ได้มาร่วมทำธุรกิจกับเรา ซึ่งเป็นระยะเวลาที่นานเลยทีเดียวนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณที่ตั้มนะที่มาเป็นเกียรติให้กับทางด้านบ้านหัวหินเพื่อการลงทุนของเราเป็นเกียรติมากครับผมเริ่มต้นดีกว่ามาเริ่มมาเริ่มเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่า
เป็นเป็นเกียรติใช่ไหมครับโอเคครับ
ครั้งแรกที่พี่ตั้มเนี่ยได้มารู้จักกับบ้านหัวหินเพื่อการลงทุนเนี่ยที่ไหนยังไง
เอ่อจริงๆตอนแรกพี่เจอจากเพจน่าจะเป็นเพจของการซื้อขายบ้านของของที่เนี่ยของเพจที่นี่ทีนี้ก่อนหน้านั้นพี่ก็เจอหลายเพจมีเพจบ้านที่ชะอำบ้านที่หัวหินพี่ก็ไล่ตระเวนดู
ของที่นี่ อ๋อครับ
อ่ะจริงๆ พี่เห็นเพจอ่า present เรื่องระบบการดูแลหลังการขายค่อนข้างเยอะพี่ก็เลือกไม่ติดต่อเซลล์เลยนะ
อ๋อ มาเองเลย
อ่ะอ่ะบุกพี่เป็นคนชอบบุกชอบเห็นไม่ชอบไม่ชอบเชื่อในสิ่งที่ที่ใครพูด
ไม่ชอบฟังแต่ชอบไปรู้ด้วยตัวเอง
อ่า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 จริงๆชอบไปเห็นด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่เลือกจะเป็นสิ่งที่พี่ต้องไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเองก่อน
อ๋อ ทำไมพี่ไม่เลือกที่ชะอำเพราะทางผ่านอยู่แล้วมันใกล้กว่า
อืมเวลาพี่จะซื้ออะไรพี่จะมองระบบก่อนเพราะฉะนั้นพี่พี่เห็นในเพจมีระบบเรื่องการหาลูกค้าอ่าเราเป็นนักลงทุนเพราะฉะนั้นเราเราจะลงเงินของเราที่ค่อนข้างสูงเราก็ต้องมองว่าผลประโยชน์มันได้จริงไม่จริง
ครับ ระบบ อ๋อ ระบบมันยังไงพี่ที่พี่มาเจอครั้งแรกที่
อ่าอ่ะ งั้นงั้นงั้นพี่พี่เท้าความแบบนี้ก่อนด้วยอารมณ์ตัวเองที่เราเคยไปเที่ยวบ้านพูลวิลล่า
ครับผม
สมัยก่อนเอ่อคนมาดูแลบ้านแล้วเขาก็ปล่อยทิ้งบ้านเราไปความเสียหายของบ้านที่เกิดขึ้นเขาไม่ได้มีคนมาดูแลระหว่างคุณจะเฮฮาปาร์ตี้และข่าวที่เกิดขึ้นกับเรื่องความเสียหายของบ้านพูลวิลล่า
อ๋อใช่ใช่ที่เป็นข่าว
อ่ะบ้านพังประตูเป็นรูโอ้โหใครดูแลบ้านกูวะแต่กลับกันกับที่นี่
อ๋อ ที่นี่
อ่ะมีระบบ คิว ซี ตรวจสอบบ้าน
ใช่ครับ
ตรวจสอบทั้งอ่าส่วนดีสำหรับคนเช่า
ครับ
และผู้ให้เช่าอ่ะเรามีคนดูแลแทนเพราะฉะนั้นเราเราหายกังวลใจได้ว่าเฮ้ยบ้านเราจะมีคนดูแลแทนเราไม่ต้องกังวลใจว่าบ้านเราห้าล้านนะอ่ามันจะเละเทะไหมมันจะมีปัญหาไหมอ่ะอันนี้คือความวางใจค่อนละ
ตัดความกังวลไปได้เลย
ใช่ใช่ทีนี้พอเรามาดูตอนแรกว่าเฮ้ยแล้วการตลาดเขาดีจริงไหมพอเราเข้ามาดูปุ๊บอ้าวบ้านโครงการแรกพูลวิลล่าเรามาดูวันเราก็เลือกมาดูวันศุกร์เสาร์รถเต็มโครงการเลยแล้วการตกแต่งบ้านอ่าสไตล์การตกแต่งบ้านเขาซึ่งซึ่งเราเห็นมันไม่เหมือนที่อื่น
ใช่ครับ
มันไม่ได้มันไม่ได้ทำตกแต่งธรรมดาทั่วไปเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มเริ่มรู้สึกเฮ้ยเราโทรตามเซลล์จริงๆเราอยู่หน้างานรอละ
ครับ
เราเพื่อขอดูบ้านอ่ะวันนั้นวันแรกที่ดูบ้าน
เป็นไงบ้างฮะ
จองเลยครับ
จองวันแรกเลย
ถูกต้องครับเพราะมาดูคุยระบบแล้วจองตั้งแต่วันนั้นก็ผมเห็นด้วยตาตัวเองผมไม่ได้ฟังใคร
อ๋อ ครับก็เลยตัดสินใจจองวันนั้นเลย
ถูกต้องครับผม
ที่พี่จองไปวันนั้นอ่ะพี่รู้สึกจนมาถึงวันเนี้ยพี่รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างฮะระบบยังเป็นเหมือนเดิมจากพี่ที่วันแรกที่พี่อ่าตัดสินใจไหม
ผมผมบอกว่าพัฒนาดีกว่า
พัฒนาขึ้น
ใช่อ่าจริงๆจริงๆประทับใจในระบบที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆอ่าทั้งเพจทั้งทั้งโครงการบ้านที่พัฒนาแล้วก็อัพตัวเองขึ้นเรื่อยๆไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยถอยหลังลงแต่กลับดูแลดีมากขึ้นสร้างระบบดีมากขึ้น
ยังไง ครับ อืม ครับ เขาอุดรอยรั่ว
ใช่เพราะทุกครั้งที่เราเรามีปัญหาเราเราส่งเสียงไปมันได้รับการตอบรับตลอด
อะไรมีปัญหา อ๋อก็ใส่ใจ
อ่ะมันมันไม่ใช่ว่าเราพูดไปแล้วมันมันหายทุกอย่างได้รับการแก้ไขเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าเขาจะดูแลหลังการขายบ้านเราได้ดีมากเพราะฉะนั้นเขาจะดูแลบ้านเราได้แทนเราได้ดีมากอ่า บ้านพูลวิลล่าเยอะแยะมากเลย โครงการแต่ละโครงการขึ้นเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมองถึงดูแลหลังการขาย
ทางการขายครับ
ผมผมแนะนำที่นี่เลยออรวิยา เพราะคนอย่างผมถ้าจะซื้อจะทำอะไรง่ายๆต้องเห็นด้วยตาตัวเอง
อืม ได้ข่าวว่าพี่แนะแนะนำแนะนำคนมาซื้อพี่มั่นใจได้ไงว่าอ่าที่นี่มันจะดีจริงไม่กลัวเสียเพื่อนส่วนมาก
ครับ สอง สองปีแล้วครับ
สองปีแล้ว
สองปีครับเอาจริงๆถ้าถ้าเราจะแนะนำอะไรใครคนหนึ่งถ้าเรามีเพื่อนอยู่สองคนเปรียบเทียบให้ให้ให้คุณไกด์ฟังว่าถ้าเรามีเพื่อนอยู่สองคนแล้วอีกเพื่อนหนึ่งเพื่อนอีกคนเป็นคนดีเพื่อนอีกคนเป็นคนดีแล้วพาคนดีสองคนมาเจอกันแล้วก็ได้สิ่งดีๆทั้งคู่ลูกค้าก็ดีเจ้าของโครงการก็ดีแล้วแล้วแล้วทุกทุกอย่างจะไม่
ครับ อืม
happy หรออ่ะตรรกะนี้ง่ายๆครับสำหรับความคิดผม
อ๋อก็แสดงว่าพูดง่ายๆคือ
เรามั่นใจที่นี่
คือมั่นใจในที่นี่เราก็เลยแนะนำต่อ
ใช่ถูกต้อง ถูกต้องครับ
แล้วสิ่งที่ feedback กลับมาเป็นไงบ้างครับพี่
ลูกค้า happy ทุกทุกทุกคนนะครับกับคือจริงๆต้องพูดแบบนี้ก่อนส่วนใหญ่ลูกค้าที่ผมแนะนำมาก็จะเป็นลูกค้าอ่ะในสายงานของผมเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีความมั่นใจในตัวเราก่อนเป็นอย่างแรกว่าส่วนใหญ่ผมไม่ได้แนะนำเรื่องบ้านนะฮะ
ครับ
เขาเห็นผมโพสต์เฟซแล้วก็
เกี่ยวกับธุรกิจ
โทรมาถามเอง
อ๋อก็โทรมาถามพี่เอง
เราเราเป็นแค่สื่อกลางที่เขาถามแล้วแนะนำว่าเขาถามว่าดีไหมเราก็แค่ตอบไปตามความจริงกับสิ่งที่เรารู้สึกจนจริงๆลูกค้าหลังจากซื้อบ้านมาลูกค้ามาจองไม่ต่ำกว่า
อ๋อ
สี่ถึงห้า คนแล้วล่าสุดเพิ่งจองไปอีกสอง
โอ้โห
ใช่
นี่ก็รู้สึกว่าบ้านขายดีมากเพราะพี่ตั้มเลยปะเนี่ย
เอ๊ะที่ผมเดี๋ยวผมกำลังคิดอยู่ว่าตอนนี้ผมเป็นเจ้าของโครงการหรือว่าผมเป็นลูกค้าวะ
ครับ เออนี่กำลังเปิดรับเซลล์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ครับพี่ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าพี่ตั้มก็ครึ่งโครงการแล้วมั้ง
โอ้โห
<laughs> แล้วเอ่อเห็นเห็นเห็นว่าพี่ตั้มบอกว่าพี่ตั้มก็ลงทุนไว้หลายที่ถูกไหมพี่
ครับ
ลงทุนบ้านไว้หลายที่
เอ่อ
ที่ไหนบ้างพี่
เท้าความก่อนเลยบ้านหลังแรกตัวตัวเราซื้อบ้านหลังแรกตอนที่ยังตั้งตัวไม่ได้ก็ไปซื้อบ้านทาวน์โฮมที่มหาชัย
ครับ ครับ
ก็ทุกวันนี้ปล่อยเช่า
ไปเช่า
เดือนละแปดพันอย่าถามนะครับว่าผ่อนเท่าไหร่มันไม่คุ้มมันไม่คุ้มค่าแค่มีคนเช่าก็ดีละ
<laughs> ครับ ครับ
นั่นบ้านหลังแรกอ่าบ้านอีกหลังก็คือบ้านที่อยู่เพราะฉะนั้นไม่ได้ปล่อยเช่าบ้านหลังที่สามเป็นบ้านที่ภูเก็ต
โอ้เป็นแหล่งธุรกิจแล้วนะ
ใช่ใช่เป็นเป็นภูเก็ตแต่
เออ รายได้ดีไหมรายได้ดีไหมพี่
เออแรกๆดีครับแต่ด้วยการผ่าน agent เอยอะไรเอยหลายๆอย่างด้วยด้วยธุรกิจด้วยโควิด
ครับ
สะเทือนเยอะครับมีผลกับการลดค่าเช่าค่อนข้างเยอะ
อ่ะแล้วที่นี่ไม่ไม่แล้วที่อ่าที่ที่หัวหินนี่ไม่โดนไม่มีไม่ไม่
นั่นแหละครับสิ่งที่ผมจะบอก ใช่นั่นนั่นคือสิ่งที่ผมจะพูด
อ๋อเหรอครับอ่ายังไงอะพี่
ปัจจุบันผมไม่ได้มีผลกระทบกับโควิดในเรื่องในเรื่องค่าเช่าที่ทางโครงการจ่ายให้ผมเพราะฉะนั้นบริษัทการันตี
อ๋อ
ให้ผมเพราะฉะนั้นผมไม่ต้องผมไม่ต้องไปสนใจอะไรเยอะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของของออนวิยา
ครับ
คือดูแลผมผมจบแล้วผมไม่ต้องยุ่งอะไรเยอะผมไม่ต้องไปซีเรียสว่าจะมีการเปลี่ยนไหมสัญญาชัดเจนทุกอย่างผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเลย
การันตีได้คือสองปีที่อยู่มาใช่ไหมพี่นี่คือสองปีที่อยู่มานี่การันตีได้เลย
ใช่ใช่ถูกต้องครับผมถูกถูกต้องครับ
แล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าที่ที่อื่นๆจะยังไงก็ตามแต่ที่นี่
เอาง่ายๆว่าถ้าอนาคตผมเกิดไปขายบ้านที่ภูเก็ต
ครับ
ผมจะมาซื้อเพิ่มที่นี่อีกหลัง
อ๋อซื้อเพิ่มที่นี่อีกด้วยโอ้จะบ้านจะมีขายพอไหม
ใช่ครับ
โอ้ตอนนี้ก็รู้สึกว่าพี่พี่ตั้มก็มีรายได้ทางที่ภูเก็ตด้วยและที่นี่ด้วยอ๋อแต่ที่นี่ได้ดีกว่าก็เลยต้องบอกต่อ
เอ่อมันมั่นคงกว่า
มันคงกว่าด้วย
ผมผมใช้คำนี้กว่ามันมั่นคงมากกว่าเพราะฉะนั้นจริงๆที่นั่นเรา มันยังวัดดวงคือจริงๆเรายังการันตีไม่ได้ว่าเราจะได้เท่าไหร่อะไรยังไงที่นี่ที่นี่ทุกอย่างเป็นรูปแบบสัญญา
ครับ
เพราะฉะนั้นการโอนเงินรายได้เข้าสู่ตรงทุกวันที่กับที่ทำสัญญาทุกอย่างเพราะฉะนั้นไม่ไม่ได้มีอะไรที่ผมต้องกังวลใจเลย
เท่านั้นเท่านั้น อ๋อ คือระยะเวลาสองปีเนี่ยพี่ต้องเห็นอะไรมากแล้วของที่บ้านหินเพื่อการลงทุนเนี่ย
โอ้ระบบเปลี่ยนไปตั้งแต่จริงๆตอนที่เข้ามามาดูก็ว่าเขาดีแล้วนะ
อือฮึ
ทุกวันนี้ใช้คำว่าดีขึ้นกว่าเดิม
ดีขึ้นกว่าเดิม
ใช่เขาเอาเอาจุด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 ด้อยเขาพัฒนากับจุดด้อยตลอดเพราะฉะนั้นเขาจะแก้จุดปัญหาที่เกิดขึ้นเขาเอามาปรับปรุงแล้วแก้อันนี้อันนี้ต้องยอมรับยอมรับในทางทีมงานที่ว่าปรับปรุงกันตลอดเวลา
ครับ นี่นี่ไม่ได้โดนยัดใต้โต๊ะมานะฮะ
โอ้โหสองพันสิ
สองพัน <laughs> นี่คือจากการันตีคือสองปีที่จะที่อยู่มาแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านตัวจริง
ใช่ ครับผม
ที่อยู่จริงๆบ้านพี่บ้านชื่อบ้านอะไรฮะ
บ้านอินดี้ครับผม
อ๋อบ้านอินดี้
เออจริงๆขอโทษนะฮะ
ครับ
เจ้าของบ้านตัวจริงใช่ไหมครับ
ครับ
ต้องเป็นภรรยาครับผมเป็นแค่เบใช่ผมอาจจะเป็นแค่เบของภรรยาอีกทีนึง
ต้องเป็นภรรยา โอ้อันนี้มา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 พูดแทนให้นะครับวันนี้
ได้ อ๋อครับผม
แล้วเอ่ออยากให้พี่ฝากถึงคนที่กำลังมองกำลังตัดสินใจมากกว่ากำลังตัดสินใจว่าหาธุรกิจอะไรดีตอนนี้แต่คนมองแล้วเฮ้ยธุรกิจบ้านภูตอนนี้คนสนใจกันเยอะด้วยแล้วทำไมอยากให้เป็นโครงการเราอยากให้พี่ฝากถึงเขาที่กำลังกำลังมองหาและกำลังที่จะตัดสินใจ
คือซื้อบ้านเราจะซื้อที่ไหนก็ได้บ้านขายเยอะแยะมากมายแต่จริงๆเราต้องมองระบบหลังบ้านเขาว่าระบบหลังบ้านเขาแน่นแค่ไหนแล้วก็ดูแลเราได้ดีแค่ไหนเพราะฉะนั้นคุณจะปล่อยบ้านราคาหลังละห้าล้านหกล้านให้คนที่มาเช่ารายวันแล้วไม่มีคนดูแลหรือคุณจะมีทีมงานที่คอย support ดูแลบ้านของคุณตลอดคุณเป็นคนเลือกเองครับ
อืม
ครับผมเราเป็นคนเลือกได้นี่ครับเราไม่จำเป็นบ้านจะอยู่ตรงไหนจุดไหนก็แล้วแต่ตอนแรกผมเคยคิดเรื่องทำเลเป็นเรื่องสำคัญจริงๆตอนนี้ผมเปลี่ยน
ครับ
mindset ใหม่เลยว่าจริงๆมันคือการตลาดล้วนๆแล้วซึ่งการตลาดที่นี่สองปีผมพูดมาเลยว่าผ่านครับ
อืม ก็การเวลาได้พิสูจน์แล้วว่าสองปีนี้คือทางโครงการเราดูแลทั้งทั้งหาลูกค้าแล้วก็ดูแลบ้านให้เสมือนอยู่เองก็คือต้องต้องให้คนที่ซื้อจริงเจ้าของบ้านตัวจริงได้ได้มาการันตีณวันนี้วันนี้ก็ขอบคุณพี่ตั้มด้วยนะฮะที่ให้เกียรติเสียสละเวลามาวันนี้นะฮะ
ได้ถ้าพี่ไม่เกลียดพี่ก็คงไม่มาครับ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> เนาะก็ยังไงก็ขอบคุณพี่ตั้มครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ยังไงก็จะฝากไว้นะคนที่กำลังที่จะตัดสินใจจะซื้อหรืออยากลงทุนอสังหาอะไรก็ตามให้ดูและตรวจสอบให้ดีๆนะฮะว่าหลังบ้านเขาหน้าบ้านเขาเป็นยังไงแล้วก็การตลาดเขาดีแค่ไหนการตลาดของเรายืนหนึ่งนะครับสวัสดีครับ